Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับผมวันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้เช่นเคยนะครับผมก็จะมารับหน้าที่อัปเดตข่าวสารแล้วก็ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมเอาวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมก็ชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยนะครับสำหรับกรุงเทพหลายๆที่ผมก็ฝนตกลงมานะก็คงอาจจะนอนพักผ่อนกันอย่างสบายเลยครับในวันหยุดพักผ่อนนี้นะครับผมอ่ะเราเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่านะครับผมก็มีด้วยกันหลายลีกเลยนะผมก็เริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลีกยอดนิยมกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มที่คู่แรกนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะผมพบกับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมก็สเปอร์นะครับผมอันดับสี่นะครับผมก็ต้องการในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะอย่างถาวรนะครับผมในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะผมก็พบกับนิวคาสเซิลที่ฟอร์มดีมากครับณตอนนี้ก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับสเปอร์ผมได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับจากแกเรตเบลครับในนาทีที่ห้านะครับผมจากนั้นครับนาทีที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลมาตีเสมอได้ครับจากทางของกูดฟอนนะครับ ครึ่งหลังนะครับผมก็ยังเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับสเปอร์นั้นเล่นได้ดีกว่าผมก็ เป็นทางด้านของแกเรตเบลครับมาบวกประตูที่สองให้สเปอร์ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งของผมแล้วก็มีลูกจังหวะหวาดเสียวอีกมากมายนะจะจบเกมแล้วนะครับผมก็เป็นสเปอร์ที่เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับ แล้วก็มาที่คู่หนึ่งนะครับผมคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของอาร์เซนอลพบกับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นั่นเองนะผมซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มนั้นดีวันดีคืนจริงๆนะครับ สำหรับในเกมเกมนี้นะครับผมก็มีประตูโทนประตูเดียวนะครับผมก็เกิดขึ้นในนาทีที่สามสิบห้าผมก็เป็นทางด้านของทีมเยือนครับอาร์เซนอลได้ประตูชัยครับในนาทีที่สามสิบห้าครับจากทางของการโซล่านั่นเองนะครับผมเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีอยู่แล้วครับคนนี้ผมก็เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปศูนย์ประตูต่อ หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับผมแต่อาร์เซนอลนั้นมีเหลือสิบคนด้วยครับในเกมนี้ผมก็เป็นทางด้านของเจมส์กินสันนะครับโดนใบเหลืองที่สองนะผมก็เป็นใบแดงเอาไล่ออกไปแต่อาร์เซนอลก็ยังเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับ มาที่คู่หนึ่งก็เป็นทางด้านของเชลซีนะครับผมเปิดบ้านรับการเยือนของวีแกนแอตเลติกเชลซีนั้นถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยสวยหรูเลยนะผมหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของวีแกนเชลซีครับก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยนะครับผมจากด้านของรามิเรสครับในนาทีที่ยี่สิบสามนะครับผมเนี่ย แล้วก็มาเริ่มที่ครึ่งหลังครับก็เป็นทางด้านของอาซาครับที่กลับมาลงตัวจริงอีกครั้งหนึ่งผมก็มาบวกประตูที่สองให้กับเชลซีนำห่าง สองศูนย์ นะผมจากนั้นครับนาทีที่ห้าสิบแปดนะผมก็เป็นทางด้านของมาโลนี่นะครับของ วิแกนแอตเลติกนั้นไล่ขึ้นมาครับสองประตูต่อหนึ่งครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของเชลซีมาได้ประตูนำห่างอีกครั้งครับจากทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดนะโอ้โหนี่ฟอร์มดีจริงๆนะครับยิงทุกนัดนะให้เชลซีนำห่างสามประตูต่อหนึ่งและก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมนาทีที่เก้าสิบบวกสองครับก็เป็นทางด้านของตัวสำรองครับมาโกมารินนั่นเองนะผมทำประตูแรกให้กับเชลซีได้ด้วยนะในสีเสื้อเชลซีครับก็หมดเวลาครับเชลซีก็เปิดบ้านครับถล่มวีแกนไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับก็อยู่อันดับสามเช่นเดิมนะครับ ก็ไล่จี้ทางด้านของแมนซิตี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้นอยู่ดีๆก็ทำหมูหกซะ ก็เป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านรับการเยือนของแมนซิตี้ครับเซาท์แฮมป์ตันนั้นก็ ต้องการหนีตกชั้นแล้วก็กุนซือใหม่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับก็เป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยนะครับจากทางด้านของพันชอนครับในนาทีที่เจ็ดครับผมจากนั้นครับในนาทีที่ยี่สิบสองครับก็ออกนำห่างสองประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากทางด้านของเดวิสนั่นเองและจากนั้นครับทางด้านของแมนซิตี้นั้นมาไล่ได้อีกหนึ่งประตูผมจากทางด้านของเซโก้ครับนาทีที่สามสิบเก้า หมดครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครึ่งหลังนะครับผมก็ทำหมูหกใส่ซะสำหรับแกเรตเบลลี่ผมก็ทำเข้าประตูตัวเองผมทำให้เซาท์แฮมป์ตันนั้นนำห่างไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็จบเกมนะผมก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันที่เอาชนะแมนซิตี้ไปได้สามประตูต่อหนึ่งแมนซิตี้ก็ห่างกับแมนยูไปถึงเก้าแต้มด้วยกันและแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะแมนยูก็จะลงแข่งในคืนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะนำห่างถึงสิบสองแต้มด้วยกันเลยทีเดียวมีสิทธิ์คว้าแชมป์สูงแล้วครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนคู่อื่นนะครับผมก็มีทางด้านของสวอนซีซิตี้ครับเอาชนะควีนปาร์คไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งของควีนปาร์คก็ล่อแร่ที่เตรียมที่จะตกชั้นจริงๆแล้วก็สโต๊กซิตี้นะผมเอาชนะทางด้านของเรดดี้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นอริชซิตี้ก็เสมอกับฟูลแลมไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มาที่ทางด้านของลาลิก้าสเปนบ้างครับเมื่อวานนี้มีบิ๊กแมตช์คู่ใหญ่นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านรับการเยือนของเซบีย่านะครับผมเรอัลมาดริดนะผมก็จะมีเกมกลางสัปดาห์ที่จะพบกับทางด้านของแมนยูครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็โชว์ฟอร์มเป็นการข่มขวัญแมนยูไปก่อนเลยนะครับผมก็เป็นทางของคาเรมเบนเซม่าครับได้ยิงประตูขึ้นนำก่อนครับในนาทีที่สิบแปดนะครับผมจากนั้นนะผมคนนี้ครับซัดแฮตทริกรวดเลยครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับผมก็มาบวกสามประตูรวดเลยครับในนาทีที่ยี่สิบหกครับในนาทีที่สี่สิบหกแล้วก็นาทีที่ห้าสิบเก้าครับเป็นแฮตทริกของตัวเองนะผมก่อนที่เซบีย่าจะมาไล่ตีได้หนึ่งลูกนะครับผมในนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับหมดเวลาก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดเปิดบ้านถล่มเซบีย่าไปสี่ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะผมก็ยังคงอยู่อันดับสามเช่นเดิมนะครับ ก็ส่วนผลคู่อื่นนะครับผมก็มีทางด้านของราคอรุญญาครับผมแพ้ทางด้านของกรานาดาไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับเซตาบิโก้แพ้ทางด้านของบาเลเซียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งมายอร์ก้าครับเสมอโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เรบันเต้แพ้ทางด้านของมาลาก้าไปหนึ่งประตูต่อสอง แล้วก็มาที่ผลฟุตบอลกาโชเซียอิตาลีบ้างนะครับผมเมื่อวานนี้ก็คู่ใหญ่ครับยูเว่นะผมเปิดบ้านรับการเยือนของฟิออเรนติน่า ก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับสำหรับยูเว่นะผมเมื่อวานนี้ผมก็ได้ประตูขึ้นนำกันเลยนะครับผมในนาทีที่ยี่สิบครับจากทางของมิโควูชินิชนะครับผมก่อนที่จะครึ่งละก่อนที่จะก่อนหมดเวลาในครึ่งแรกผมก็เป็นทางด้านของอาเลสซานโดมาตี้นะผมมาบวกประตูสองให้กับยูเว่นำห่าง สองศูนย์ นะครับผมเขาก็ครึ่งหลังก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับก็เป็นยูเว่ครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางของฟิออเรนติน่าไปได้สองประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับก็ยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของลาซิโอนะครับผมก็เสมอกับทางของนาโปลีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นทางของนาโปลียังตามยูเว่ห้าคะแนนนะก็ยังลุ้นสนุกต่อไป แล้วก็มาที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันบ้างครับเมื่อวานนี้คู่ใหญ่ครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเปิดบ้านรับการเยือนของชาเก้ศูนย์สี่นะครับผมชาเก้ศูนย์สี่นะครับพบกับบาเยิร์นครับบาเยิร์นก็ให้สกอร์ไปซะ สี่ศูนย์ เลยนะ ศูนย์สี่ ก็โดนไปซะ สี่ศูนย์ ก็บาเยิร์นครับก็ได้ประตูขึ้นนำครับในที่สิบเก้าครับจากทางของเดวิดอัลบาผมเป็นจุดโทษก่อนที่ทางด้านของสวานสไตเกอร์ครับมาบวกประตูที่สองให้กับทางของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เป็นอัลบาคนเดิมแล้วครับผมมายิงในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมก่อนสุดท้ายปิดท้ายด้วยทางด้านของมาริโอโกเมสนาทีที่หกสิบสามครับผมก็เป็นบาเยิร์นเปิดบ้านถล่มชาเก้ศูนย์สี่ไปสี่ประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับ แล้วส่วนผลคู่อื่นในบุนเดสลีกาเยอรมันครับก็มีทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับผมเมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านแพ้ทางด้านของฮัมบูร์กไปหนึ่งประตูสี่ครับพลิกล็อกมากแล้วก็ฮันโนเวอร์ครับเอาชนะทางของคอฟเฟนไฮไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับทางของเดินแบกศูนย์ศูนย์ครับสตุ๊ตการ์ดแพ้ทางของเบเมนไปหนึ่งประตูต่อสี่แล้วก็กอเทอร์เฟียสครับแพ้ทางของวอลเบิร์กไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็กัตบักเสมอกับเรเวอร์คูเซนไปสามประตูต่อสามแล้วก็มีผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพหนึ่งคู่ครับชิงที่สามวันนี้ครับก็เป็นทางของมารี ก็เอาชนะทางของกาด้าไปสามประตูต่อหนึ่งครับมารีก็คว้าอันดับสามไปนะครับ อ่าอันนี้คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเยอะแยะเลยนะทีนี้มาถึงข่าวของเราบ้างนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวเยอะเหมือนกันนะจะรีบไปโดยเร็วเลย ก็เริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษดีกว่านะครับผมก็เป็นทางด้านของผีแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทางด้านของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่จะพาทีมแมนยูพบกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในวันนี้นะผมก็ออกมาตำหนิทางด้านของฟีฟ่านะครับผมหรือพรีเมียร์ลีกนะครับผมเอ่อออกมานะครับในการจัดโปรแกรมนะเพราะว่าเขามีโปรแกรมที่จะดวลกับทางด้านของเรอัลมาดริดนะในวันพุธนี้นะครับผมก็ทำให้เขาต้องพักได้เพียงแค่สามวันเท่านั้นเอง ก็ทำให้ทางด้านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นไม่พอใจนะผมในการจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะหลังจากที่เขาต้องมีเกมเตะกับเอเวอร์ตันในคืนนี้แล้วก็ยังมีต้องไปเจอกับเรอัลมาดริดด้วยแล้วก็ต้องออกไปเยือนเรอัลมาดริดด้วยครับในนัดแรกก็ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นเกิดการไม่พอใจในการจัดการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกคืนนี้ยังไงก็ต้องรอดูฟอร์มคืนนี้แล้วกันนะครับว่าแมนยูจะเป็นยังไงเพราะเรอัลมาดริดนั้นเออเอาชนะไปแล้วด้วยนะสำหรับ เออเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่จะต้องพบกับเรอัลมาดริดกลางสัปดาห์นี้ มาที่ข่าวเชลซีบ้างนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ก็มีข่าวมาโดยตลอดนะครับผมก็คือทางด้านของเฟเรนี่นี่เองนะครับผมก็ล่าสุดนะครับเจ้าตัวนั้นก็ออกมาพูดนะครับว่าทางด้านถ้าหากทางด้านสโมสรเชลซีนั้นที่ต้องการ จะดึงตัวเขานะครับก็ต้องหวังทุ่มเงินมหาศาลเลยทีเดียวก็สำหรับมาริอานเฟเรนี่ครับกองกลางทางด้านของทอฟฟี่สีเงินนะผมก็ออกมากระตุ้นสิงห์บลูนะครับผมสโมสรยักษ์ใหญ่ที่เงินหนาจริงๆนะครับผมก็เตรียมที่จะยื่นนะครับผมซื้อทางด้านของเฟเรนี่อย่างจริงจังผมเจ้าตัวก็จะมีการคาดการณ์ว่าถ้าอยากจะได้ทางด้านของเฟเรนี่มาจริงนะผมก็จะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึงสามสิบล้านปอนด์เลยทีเดียวครับหรือราว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทผมก็ทางด้านของเฟเรนี่บอกว่าถ้าอยากได้เอ่อเขาไปร่วมทัพจริงๆผมก็ต้องจะยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา ประมาณนี้เลยนะครับมาถือว่าเป็นค่าเหนื่อยสูงจริงๆนะสำหรับเฟเรนี่นะครับนอกจากเฟเรนี่แล้วถือว่าค่าเหนื่อยสูงแล้วครับก็มีข่าวมาอีกว่าถ้าเฟเรนี่สามสิบล้านก็คงจะซื้อได้แต่ถ้าคนนี้นะครับผมไหนๆก็ ควักแล้วนะก็มีข่าวมาครับสำหรับเชลซีครับเตรียมที่จะควักเงินถึงห้าสิบห้าล้านยูโรเลยทีเดียวผมแล้วก็พ่วงกับทางของกูตัวเพื่อแลกกับศูนย์หน้าคนเก่งของแอตมาดริดนั่นคือฟันเก่านั่นเองนะครับผมเชลซีนะครับผมก็มีข่าวกับทางของฟันเกามาโดยตลอดนะครับแล้วก็เตรียมที่มีข่าวครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอผมโดย ให้เงินมูลค่าห้าสิบห้าล้านยูโรนะครับผมพร้อมพ่วงกับทางของกูตัวครับนายทวารดาวรุ่งครับที่ปล่อยให้ทางด้านของแอตมาดริดนั้นยืมตัวไปเฝ้าเสาแล้วก็โชว์ฟอร์มดีด้วยนะตอนนี้นะก็จะยื่นข้อเสนอนี้ให้กับทางด้านของแอตมาดริดในการคว้าตัวฟันเกามาร่วมทัพนะยังไงก็ต้องติดตามดูกันนะครับว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับว่าเชลซีนั้นต้องการฟันเกา มาสุดเอ่อมีข่าวกับฟันเกามาโดยตลอดนะแล้วก็จะกล้าทุ่มถึงห้าสิบห้าล้านยูโรหรือไม่และแลกกับกูตัวอีกด้วยนะแต่ถ้าเป็นแฟนเชลซีจริงๆแล้วก็คงจะบอกว่าแพงไปนะแล้วก็กูตัวนั้นอยากให้มาอยู่กับเชลซีมากกว่านะเพราะว่ายังไม่มีมือสองคนไหนที่มาแทนปีเตอร์เช็คได้เลยนะ แล้วก็มาที่ข่าวของบุนเดสลีกาเยอรมนีบ้างนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผมก็ทางเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็มีการออกมาเปิดเผยนะผมว่าเตรียมที่จะคว้าทางของเลวานดอฟสกี้ครับศูนย์หน้าของดอร์ทมุนด์นั้นมาร่วมทัพนะครับผมก็ทางด้านของโรทามมัสเตวุฒนะผมเอ่ออดีตนักเตะของไบเยิร์นมิวนิกนะผมก็ออกมาเปิดเผยอย่างใกล้ชิดนะครับว่าทีมสโมสรของเขาครับ ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกนั้นเตรียมที่จะคว้าตัวทางด้านของเลวานดอฟสกี้นั้นมาร่วมทัพในซัมเมอร์หน้าเพราะว่าทางด้านของดอฟสกี้นะผมก็เป็นนักเตะที่น่าจะเข้ากับระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือคนใหม่ของไบเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลหน้ามากกว่าทางด้านของโกเมสด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ครับทางด้านของดอร์ทมุนด์นั้นเอ่อเตรียมที่สัญญาของเลวานดอฟสกี้นั้นจะหมดกับดอร์ทมุนด์ใน สองพันสิบสี่ ก็ทางด้านของดอร์ทมุนด์นั้นอาจจะต้องยอมขายนะสำหรับเลวานดอฟสกี้ไปนะเพราะว่าดีกว่าต้องมาเสียฟรีๆผมแล้วก็เป็นทางของไบเยิร์นมิวนิกนั้นเข้าไปติดต่ออย่างจริงจังแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพใน ฤดูกาลหน้าด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของบาเยิร์นแล้วก็อาจจะเป็นข่าวไม่ดีของหลายๆทีมที่ต้องการตัวเลวานดอฟสกี้โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้เราก็มาปิดท้ายเช่นเดิมนะผมที่ โปรแกรมของเรานะครับผมวันนี้เรามีโปรแกรมเตะฟุตบอลเตะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมก็เริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมวันนี้มีเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับผมก็มีเวลาตีสองเอ้ยเวลาสองทุ่มครึ่งครับวิลล่าพบเวสต์แฮมนะครับผมทางทูสปอร์ตหนึ่งแล้วก็ห้าทุ่มครับแมนยูพบเอเวอร์ตันคู่นี้ช่องสามถ่ายทอดสดด้วยนะครับผมแล้วก็มีฟุตบอลสี่เส้านะครับอย่าลืมนะครับผมก็เป็นทางด้านของ เอส ซี จี เมืองทองนะครับผมพบกับทางของเซี่ยงไฮ้อีสเอเชียครับเวลาบ่ายสองโมงเย็นนะครับ ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตสองครับผมแล้วก็มีกาโชเซียเจรี่วันนี้มีเตะหลายคู่คู่ที่น่าสนใจครับก็มีปาม่ากับเจนัวนะครับผมซามโดเรียโรม่าครับกายารีเอซีมิลานแอตแลนตาคาตาเนียแล้วก็อินเตอร์มิลานคิเอโวนะแล้วก็มีอีกหลายๆคู่เลยนะแล้วก็มาที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนก็มีบาร์ซ่าผมวันนี้จะแข่งเวลาหกโมงเย็นครับพบกับทางด้านของเคตาเฟ่นั่นเองแล้วก็แอฟริกันเนชั่นคัพครับคู่ชิงนะครับเวลาตีหนึ่งครับก็เป็นทางของบูกิสนาซาโฟนานาฟาโซนะผมพบกับทางของไนจีเรียนะครับคู่นี้ก็ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดด้วยนะครับเวลาตีหนึ่งนะแล้วก็ส่วนโปรแกรมทั้งหมดก็เข้าไปดูได้ที่ตอนนี้ครับ Facebook ของรักบอลนะผมก็มีโปรแกรมถ่ายทอดสดให้ดูกันครับว่าคู่ไหนเตะวันไหนก็ไปติดตามชมกันได้นะครับอ่ะยังไงวันนี้ก็คงหมดเวลาของผมแล้วครับอย่าลืมนะครับผมก็ติดตามข่าวสารของเราได้ที่เว็บไซต์รักบอลแล้วก็ Facebook ของเรานะผมเพียงแค่แชร์ข่าวใน Facebook นะครับผมก็จะได้รับเสื้อเท่ๆฟรีๆไปเลยนะผมอย่างที่เห็นนะครับก็มีหลายคนแล้วครับรับเสื้อเท่ๆไปนะผมก็แชร์ข่าวก็รับเสื้อไปครับก็มาเป็นครอบครัวรักบอล ดอท เน็ต กับเรากันเลยนะครับผมยังไงช่วงนี้ครับเว็บไซต์ของเราจะมีปัญหานิดหน่อยแล้วยังไงครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมเวลาสี่โมงเย็นก็จะกลับมาสู่สภาพปกติแล้วอย่างเดิมแน่นอนผมยังไงก็ขอบคุณนะครับแฟนๆแฟนเพจทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงนะครับผมสำหรับ เว็บไซต์รักบอลที่คิดถึงเรากันโดยตลอดนะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่เช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.